ราชมังคลากีฬาสถานไม่เคยเงียบนะคะ ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่า BLACKPINK กลับมาทวงบัลลังก์เกิร์ลกรุ๊ปอันดับที่ 1 ของโลกอีกครั้งหนึ่ง กับทัวร์คอนเสิร์ต BLACKPINK Deadline World Tour in Bangkok ค่ะ ที่ระเบิดความมันติดต่อกัน 3 วันรวดนะคะ 24 25 26 ตุลาคม 2025 ค่ะ กับการกลับมาในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ต แต่คือการปรากฏการณ์แห่งพลังของแฟน Blink นะคะ ที่รอคอยมานาน 3 ปีค่ะ นับตั้งแต่การแสดงครั้งก่อนนะคะ เสียงกรี๊ดดังสะท้าน ราชมังคลาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่วินาทีแรกที่สี่สาว BLACKPINK ปรากฏตัวบนเวทีค่ะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ เรียกได้ว่ากับเพลงใหม่เพลงจำนี้ก็สามารถเปิดฉากและปิดฉากอย่างสวยงามนะคะ ในเรื่องของเสื้อผ้าแฟชั่นของแฟน Blink นี้ต่างก็จัดเต็มนะคะ รวมถึงโปรดักชันดังระดับโลกสมกับระดับโลกเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะลิซ่าสายเลือดไทยแท้ๆนะคะ ตลอดทั้ง 3 วันลิซ่าเองค่ะ ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอนั้นไม่ใช่แค่ศิลปินดังระดับโลก แต่คือตัวแทนความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ ที่สามารถถ่ายทอดเอกลักษณ์ไทยให้กับแฟนๆทั่วโลกได้เห็นนะคะ แฟชั่นแล้วก็คอนเซปต์การแสดงโซโล่ก็สุดอลังการทั้ง 3 วัน ไม่วายค่ะ สื่อไทยตีข่าวว่ามีข้างบ้านมาเคลมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อหลาย ๆ ประเทศค่ะ แฟนๆก็อยากมีลิซ่าเป็นของตนเองนะคะ อย่างประเทศกัมพูชาเองก็เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่ลิซ่าได้ใส่ชุดธงชาติไทยนะคะ ที่ลิซ่านำเสนอวันสุดท้ายค่ะ สุดจะตราตรึงใจนะคะ สื่อไทยต่างก็ชี้ว่า มีชาวเน็ตกัมพูชาออกมาโพสต์ขอบคุณลิซ่า ขอบคุณลิซ่าที่ไม่ลืมกัมพูชา พร้อมกับอีโมจิไว้ค่ะ มีธงชาติกัมพูชามาชี้จุดให้ด้วยนะคะ แต่ใดๆค่ะ ชุดที่ลิซ่าใส่คือธงชาติประเทศไทย ที่ลิซ่านำเสนอ คนไทยต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า Amazing เป็นบ้า คนกัมพูชาขอบคุณที่ลิซ่าไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอน อย่าไปว่าแต่เขมรเลยกับพวกที่เชื่อเรื่อง fake news นี้ก็มันเป็นเรื่องตลก ไม่มองว่าลิซ่าในแง่ลบก็ดีแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรเราไม่อยากทะเลาะกันจริงๆ ไม่ได้เกียรติประชาชนบ้านเขาเลยนะ แต่ไม่ชอบที่ผู้นำบ้านเขาแค่นั้นเลย สร้างความแตกแยก สร้างความเกลียดชัง บาปหนักมาก นี่ลายธงชาติไทยเว้ยชาวเน็ตเขมรขอบคุณลิซ่าที่ออกแบบแล้วลิซ่าใส่ชุดด้านหลังเป็นลายประเทศเขมรตรงไหนวะ เมื่อเช้าเพื่อนส่งมาให้ว่าเขมรมันเคลมธงชาติและเสื้อผ้าที่ลิซ่าใส่ฮ่าฮ่ากูจะบ้า ไม่จบไม่สิ้นลิซ่า BLACKPINK สวมชุดลายธงชาติไทย แต่ชาวเน็ตเขมรโผล่เคลม รีบขอบคุณลิซ่า ลิซ่าประกาศชัดขนาดนี้เขมรอย่ามาเคลมนะ เคลมจนกูเขิน มองมาจากดาวอังคารก็รู้ว่าเป็นธงชาติไทยค่ะ นางก็พูดอยู่ว่า I love Thailand หนูเป็นคนพม่าดูยังไงก็ธงชาติไทยนี่เป็นไทยชัดๆ ไม่เหนื่อยบ้างหรอ กูเนี่ยเหนื่อยแทนแล้วนะ ลิซ่าบอกกูทำขนาดนี้มึงยังจะมีอย่างนี้กูท้อแล้วจริงๆ ดีไซเนอร์ยังบอกว่าชุดนี้ได้แบบมาจากธงชาติไทยจ้า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้มาก กูว่าเคลมขนาดนี้ลายธงชาติไทยนี้ยังจะมาเคลม เคลมให้พวกตัวเองเหนื่อยกับพวกนี้จริงๆ รันทุกวงการของแท้ แล้วเราก็มาปิดท้ายกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้อีแจมยองนะคะ ได้พูดถึงลิซ่าว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีและเอเชียนค่ะ บอกว่าลิซ่า BLACKPINK ฮันนี NewJeans และเต็น NCT ลิงลิงคิลัสได้รับการกล่าวถึงโดยประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ในฐานะสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยงระหว่างเกาหลีใต้และอาเซียนค่ะ ความสำเร็จของพวกเขาเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าเกาหลีใต้และอาเซียนสามารถเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด ยิ่งผ่านความคิดสร้างสรรค์และการแลกเปลี่ยนร่วมกัน รัฐบาลเกาหลีจะลดอุปสรรคและการสร้างกรอบการทำงานเชิงสถาบัน และเพื่อให้ชาวอาเซียนจำนวนมากนั้น ขึ้นบรรลุความฝันแล้วก็ความหวังควบคู่ไปกับเกาหลีใต้ประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า